อ๋อเด็ด
ตายพี่
ไม่เด็ดตายตรงไหนต้องเอากล่องเด็ดต้องเอากล่องเด็ด
จะตาย ตรงกลางตรงกลางตรงกลางข้างบนไอ้ที่มันเข้ามาข้างในโคตรเยอะเลยข้างบนอะ
อย่างนั้นสวยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ตายนะมันตายเลยเหรอเมื่อกี้ผมชุบ
ไม่เราไม่
เพราะผม
ได้เขา
เด็ดต้องกดตัว E โอ้โหแม่งมากันบานเลย
อ๋อ
ทะลุไหมเนี่ยไอ้เหี้ยในข้างในขวาไม่มีเพื่อน
ลงไปล้าง
ลงเคลียร์ในขวา
มาเยอะมากฝั่งเราเยอะมาก เฮ้ยรั้วแตก
ลำเลยไล่ลำเลยไล่ลำเลยรู้แต่
ตอนนี้เราถึงด่านไหนกันปะ
ไม่ไอเราต้องพยายามเดินหาไอ้ระเบิด C4 กันด้วยนะเพราะไอ้ภูมิจำจุด drop ระเบิด C4 ได้ใช่ไหมเมื่อวานมึงเจอมันจะ
จำได้
drop แต่ที่เดิมนะมันจะ drop มีมันจะมีโอกาส drop อยู่ประมาณ12ที่15ที่เนี่ยแหละเราต้องพยายามเดินหา drop ไอ้ระเบิด C4 ให้ด้วยแต่ว่า
พี่มาลีเออ
อย่าเพิ่งลองดูตัวเองก่อนมานี่มาฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งซ้ายมานี่
กูจะ
เนี่ยกระสุนดีกว่าเดิมเยอะได้48 นัด
ปะ
เออพี่ก็ได้48นัด
เด็ดอยู่ฝั่งขวากับภูมิเลย ภูมิพยายามเดินหาข้างล่างด้วย
ได้เว้ย
เพื่อนมี70ใช่ป่ะไปซื้อที่ช็อตไฟฟ้าวางข้างล่างหน่อย มึงเห็นชื่อกูป่ะเนี่ยผีมันจะเกิดตรงนี้นะจำไว้ด้วยตรงนี้มันจะผีเกิด จะไปซื้อที่ช็อตไฟฟ้าวางเลยเพื่อน51 วิ
มันชอบตอบตามทหารไว้พี่
เพื่อซื้อ ไม่ถ้าซื้อเสร็จแล้วอ่ะรีบออกไปเดินดูข้างล่างกันด้วยนะ
เจอแล้วเจอแล้ว
ไปเดินดูของ drop ด้วย เดซื้อเลยเดซื้อเลยซื้อเลยก็ได้
สักทีรำนานจัด
ผมว่ากระสุนให้แล้วพี่ตรงพี่อ่ะ
โอเค เด็ดเหลือเงินหน่อยเห็นป่ะต้องไวหน่อยเด็ดขึ้นไปซื้อปืนไอ้ซื้อปืน60ไอ้นี่ก็ได้ auto อ่ะเป็นปืน auto 60อ่ะ
ไอ้ตรงกลางกูคือปืนอะไรวะตรงกลางกูปืนอะไรวะ
โอเคโอเคพี่
auto มัน 70 พี่คิง
แล้วลงไปไว้ข้างล่าง
auto 70
auto ก็ได้เจอ C4 ไม่เป็นไร เจอ C4 ละ น่าจะได้ปืนกันไวแป๊บนึงนะ
เลื่อยแรงเปล่าวะไอ้เหี้ย
เด็ดรีบไปซื้อดิเด็ดไปอยู่ฝั่งขวากับภูมิ
มันเอาไว้ติดปืนให้ก่อน
7 วินะ
ประจำที่ละ
เพื่อนที่เดิมเพื่อน
แป๊บนึงกูมาวางระเบิดอยู่
ไอ้และไอ้กระสุนของพี่เดชมันทำอะไรได้
เอ้ยไอ้
มันก็ไอ้อย่าเพิ่งกระสุนของเด็ดอะพยายามนะพยายามกดตอนกระสุนเราใกล้หมดด้วยเพราะว่ามันจะเพิ่มกระสุนให้เราด้วยแล้วก็บวกกระสุนระเบิดคือยิงแป๊บเดียวตายอะของเด็ดอะ
อ๋อ ถ้าใครนี่บอกนะถ้าใครล้มอ่ะผมชุบไกลได้
เอาใครมาวางอันนี้70อะเด็ดอันนี้ใครมาวางอะ
ไม่รู้
เด็ดไม่ต้องซื้อเด็ดต้องซื้อแถวบน
ไม่ผมซื้อ60พี่60แม่งเป็นยิงต้องซื้อ 70
ไม่ได้ไม่ต้องซื้อเอ้ยใครยิงกูอ่ะใครยิงกูฝั่งกูมา
ไอ้เพื่อน ไม่ผี
ไม่กูยังไม่โดนผีเลย
อ้าวไม่รู้ว่าใครโดนเมื่อกี้มันมากัด
ไม่อย่าซื้อนะเด็ดอันนี้ห้ามซื้ออีกแล้วนะเพราะว่า
โอเคโอเคโอเคพี่
มันจะเป็นของที่แบบ
มันจะเขียน auto นำหน้าพี่เดช
กระสุนเติมบ้านใครบ้านภูมิเหรอ
กระสุนเนี่ยเก็บตรงที่เด็ดมาวางให้เห็นปะข้างหลังอะมันก็จะได้กระสุนแต่ว่าต้องยิงให้หมดใกล้ๆหมดก่อนนะไม่ต้องรีบกดนะ
อ๋อ
เนี่ยอันเนี้ยเนี่ย แต่ยังต้องรีบ
รู้เรื่อง ด้านหนึ่งเว็บหนึ่งกูขอลงไปลำดูได้ไหมเพื่อน
ได้ลงไปเลยมึงลงไปเลยมันก็จะมี skill ที่โหดด้วย ลงไปเลยเนี่ย
มานี่ดิ ลำอยู่ มาวะมาเด กูลำอยู่
ภูมิเด็ดซื้อที่ช็อตไฟฟ้าลงข้างล่างเลยข้างล่างแถวเด็ดอะเพื่อซื้อที่ช็อตไฟฟ้าเลย
ครับ ผมปักไปแล้วนะ
ไอ้ภูมิซื้อกระสุน70หน่อยปักฝั่งมึงก็ได้
โอเค
แต่กูสุ่มปืนให้ อ่ะปืนกูสุ่มให้แล้วนะอยู่ตรงบ้านนะ
ให้กูซื้ออะไร80
ใครจะมาเล่นปืนใครจะมาโยกปืนเพื่อนซื้อที่ช็อตไฟฟ้าเลย
เพื่อนไป โอเค
ซื้อที่ช็อตไฟฟ้าปืนอยู่ฝั่งตรงกูนะปืนนะปืนอยู่ตรงกู อันนี้เป็นปืน3นะปืนลูกซองใครจะมาลองเปลี่ยนดูก็ลอง ใครเจอระเบิดเด็ดของมึงมันต้องใช้ระเบิดใช่ปะ ไอ้วางอันนั้นอะเด็ดวางระเบิดอยู่นี่ระเบิดอยู่นี่มา
ใช่ใช่ใช่พี่ใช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 ่
เอามาซื้อกล่องกระสุนแล้วนะปักฝั่งผมนะ
เก็บ มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
กล่องกระสุนใครซื้อตรงไหนอ่ะ
ฝั่งผม
เฮ้ยกูเจอกล่องอะไรไม่รู้
ถ้าเจอกล่อง
ไอพี่เดดอะมันเหมือนมันได้แค่นี่นะเขาเรียกว่าอะไรวะ48นัดอะ
ใช่แต่มันก็ได้กระสุนมันก็ได้กระสุนบวกระเบิดอะแหละ
ก็จะมีพี่เดชได้ระเบิดแต่ผมมันไม่เพิ่มผมเป็นปืนยิวอะ
ของกูเป็นอะไรวะเป็นปืนยิงอ่ะเหมือนไอ้ภูมิป่ะ
ไม่ใช่ไม่แค่มึงเก็บอะระเบิดที่มึงยิงปืนออกไปคือมันเป็นระเบิดเลยภูมิ
อ๋อ
เออปืนที่มึงยิงออกไปมันคือระเบิด
แล้วของกูอ่ะเพื่อนของกูอะครับที่มันมีอยู่3นัดอะคืออะไร
100% เลย อันไหนวะ
ดูเด่นใน stream อะที่มันมีอยู่3อะ
ผมวิ่งนะ
ไม่รู้อ่ะนี่กูก็ไม่รู้ว่ามันก็เป็นปืนอะไรวะ กูก็ไม่รู้ลองยิงผีก็ได้นะอันนี้กูไม
เฮ้ย่ ผีแดงน้องผม
รู้อ่ะ ข้ามมาเลย
ตายตายตาย
ก็ยังไม่รู้ไม่รู้มึงดูกูยิงก็เฮียอะไรไม่รู้
คืออะไรเพื่อน ลองเอาไปยิงดู อ่าน quest กันด้วยนะ อันนี้คืออะไรเอ้ยอย่าให้ผีร้องนะอย่าให้ผีร้องนะ
อยู่ ถ้ามันร้องลั่นเลย
ใช่ถ้าร้องต้องรีบดูนะเห็นไหมเออเอาจบ
ตายตายอู้ไอ้ที่ยิงตายตายโคตรไวอ่ะ
แต่มันเดี๋ยวมันมาร้องอีก ใช่ถ้าเป็นระเบิดของเดดอะ มันคือระเบิดเลยอะ
แล้วมันเก็บได้ตลอดป่ะพี่
ตลอดถ้าเดดมีระเบิดตลอดอะนะ
อ๋อ
เราต้องพยายามใครเจอระเบิดไม่ต้องเก็บอะต้องให้เดดเก็บแล้วให้เดดมาวางให้เรา
มาดิเจอกูไล่ลำเดี๋ย
อันนึงอะวางได้เยอะอยู่
เจอกูไล่ลำเดี๋ย
เดด
ครับพี่
เดี๋ยวถ้ามึงเจอระเบิดอะมึงพยายามวางไว้ตลอดเลยก็ได้นะเพราะมันไม่หาย
ได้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 พี่
มันจะมีสองฝั่งฝั่งขวานะเดี๋ยวไปโยกไปฝั่งขวาก็พยายามเก็บระเบิดแล้วก็วางให้คน
ไอ้กูซ่อมเดี๋ยวกูซ่อมให้นะถ้าพังอ่ะกูลงล่างได้เฮียตัวแม่งยังโหดเลย ที่เลือกมา เพื่อนดูซ้ายด้วยนะ
ได้
รอดูตัวร้องไงนะพี่
เฮ้ยมันมานี่เลย
จบแล้วแบบนี้ สวย
โอ้ดูสบายขึ้นเยอะอะ
เพื่อนซื้อที่ชาร์จไฟฟ้า เด็ดแปะมาพยายามหาระเบิดอะพยายามเดินหาระเบิดเลย เดี๋ยวกูซื้อปืนให้เรื่อยๆ
เจอกูลำแต่เมื่อกี้เนี่ย
เดินหาระเบิดแล้วก็มาวางให้เพื่อนเลย ซื้อที่ชาร์จไฟฟ้าเพื่อนแล้วก็ ซื้อปืนซื้อที่ชาร์จไฟฟ้ากับปืน
ไม่ได้เหลือ 55 บาท
เดี๋ยวปืนอีกอันหนึ่งอะ งั้นไม่ต้องงั้นไม่ต้องงั้นก็เดี๋ยวรอรอบหน้าซื้อปืนแล้วก็จบเลย พยายามเดินเพื่อนมีนี่ปะ
Electric grid activated.
มึงไม่ได้เอานี่มากูมีนี่นะเชนซออะ เออมึงมีอยู่แล้วใช่ปะ
มี
Oh, that's right.
พยายามฟังเสียงเลยนะมันผีร้องมันจะแห่แห่อย่าไปเดินแถวนั้นมันตายเลยเนี่ย
เลือดอ่ะถ้าเลือดจะเหมือนอ่ะเพื่อน
เด็ดเด็ดกับเด็ด
คิงถ้าเลือดจะเหมือนอ่ะ
ผม
ต้องเดินหาเพื่อนต้องเดินหาอย่าเพิ่งซื้อเลยตอนนี้
ตมก็ได้พี่เอ้ยผมมีกล่องฮิวในตัวอยู่อะพยาบาล
มาวางให้หน่อย
ไม่มันต้องกดฮิวกับเพื่อน
ไม่ได้ไม่ได้เลือดยังไม่ มันเปลือง มันยังไม่ถึงกับขั้นตายหรอกเพื่อน พยายามเดินหา C4 กันด้วยนะเว้ย C4 แม่งได้100เลย
เดี๋ยวกูล้อมเองตรงเนี้ยแล้วกูซ่อมกระสุนให้ได้ปืนให้ได้ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรวะอ่าน
การ
ตอน
ให้หน่อยดิ
เลื่อนเหรอ
ได ตอนได
คือ
เออห้ามตายห้ามตาย ง่ายอยู่อันนี้
พี่เดนระเบิด
ไม่อย่าตายนะ
เดนมึงใส่หูฟังไว้เนี่ยพี่
<laughs>
ฝั่งเราเพื่อนฝั่งเรา
มาดิมาดิมาดิ
พี่เดนไม่ได้วางรั้วไฟฟ้านี่หว่าแต่รอบหน้าผมวางให้ แล้วตัวระเบิดมันเข้ามาได้ไงวะ
เฮ้ยเพื่อนใหญ่มันปีนเพื่อนใหญ่มันปีนอย่าเพิ่งให้มันปีนเดี๋ยวรั้วพัง ไม่มีคนปิดประตูไงต้องคอยเดินเช็คประตูกันตลอดเพื่อระวังหลังเข้านะบลอส
ผมวางรั้วให้พี่เดชพี่ไปวางป้อมปืนก็ได้
เฮ้ยปั๊มยาหน่อยปั๊มยาหน่อยฝั่งนู้นอ่ะ เพื่อนเดินหาเอ้ยไป ตั้งไอ้นี่ก็ได้ตั้งปืนก็ได้อีกอันหนึ่งอ่ะ
ให้กูซื้อเนาะ
ใช่ตั้งปืนอีกอันหนึ่งแล้วก็ไปช่วยกันดูพอเลย พอแล้วแค่นี้พอแล้วฝั่งมึงก็ตั้งแค่ไอ้รั้วไฟฟ้าภูมิ
ปืนกูซื้อได้ 2 กระบอก
ไม่เอาแค่กระบอกเดียวพอเลยแล้วก็เก็บเงินเลย แล้วพยายามช่วยกันเดินหาของ
ก็ไป
ในฝั่งเราอ่ะ
พยาบาลพยาบาลพยาบาล
ต้องเดินหาเพื่อนตอนเนี้ย
ชอบ drop ตรงไหนวะพยาบาล50 วิ
10 วิเดินกลับนะ
เลื่อย สายฟ้า
เดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นคนเดียวนะเพื่อนระวังนะระวัง
โอ้เลือดกูฟูจัดอะฉีดยาหนึ่งทีอะ
เพื่อนระวังนะระวังระวัง
ได้ ผมมีเลือดอีกไหมน้อง
นี่เลยพี่
ไม่เจอว่ะ
รีบกลับมาแล้ว ตัวไม่ drop เลยวะ พอแล้วพอแล้วไม่ต้องวางอะไรแล้วเด็ด
โอเค
เพราะว่าเดี๋ยวเรา
วางแค่รั้วไฟฟ้า
เลื่อยไฟฟ้ามันซ่อมยังไงวะภูมิ
ตัวมันมีพังด้วยเหรอ
มีเนี่ยของพี่เหลือ78
ใช่เหรอไม่เห็นมันพังนะ
ตัวฟังมีพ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 ัง
มันเหมือน
อันนี้อ่านดิอะไรอ่ะ
Avoid Special อ่ะ
นี่ไงเนี่ยยิงฝั่งโน้นฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่ง ซ้ายยิงหน่อยไอ้โผล่หุ้ม
Fresh ammo coming up.
ตาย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 
ต้องคอยดูด้วยต้องคอยดูกันด้วย
Swarm coming in!
ไอ้เหี้ยข้างล่างแม่งมาเว้ยข้างล่างมันบุกมาได้ไงอ่ะเดี๋ยวผมไปหาปิดก่อนนะ
ยิงก่อนก็ได้ภูมิคอยดูด้วยนะเพื่อนคอยดูตัวร้องด้วย
ได้เบลให้
ปืนพังเพื่อนลงไปดิ ตรงกลาง เด็ด มีระเบิดในตัวป่ะ
ไม่มีแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้ว
มึงต้องเดินหาระเบิดด้วยนะใครเจอระเบิดให้เด็ดเก็บนะ เพราะระเบิดเด็ดสำคัญมาก มันคาบมันสำคัญไปยัน quest เลยไง quest ไอ้ระเบิดอะภูมิ
เข้าใจพี่
เออ
เลือดเหลือครึ่งหนึ่งต้องหาว่ากลัวตายว่ะเฮีย
ไม่ตาย
ไปเยอะ
ถ้าเราเดินหาก็ด้วย เดินหาของกัน
โอ้ยกูยิงบอสชุดเดียวหายเลย
ระวังระวังนะ เด็ดระเบิดอยู่นี่เด็ดมาเก็บเด็ดมาเก็บข้างนอกเห็นป่ะตัวทีเห็นป่ะกูทีให้แล้วเห็นป่ะ
เน่นเน่นเน่น สวย
เอ้ยกูก็มี3 อันแล้วกูมีเต็มละ
อย่าเก็บนะอย่าเก็บนะเพื่อนกดตัวทีไว้ให้เด็ดแล้วเด็ดมึงก็มึงเก็บปุ๊บมึงก็มาตั้งฝั่งพี่ไว้อันนึงแล้วก็ฝั่งมาฝั่งมึงไว้อันนึง
ซื้ออะไรต่อ175หรือเก็บเงินไปไว้ฝั่งนู้นเลย
เก็บเลยเก็บฝั่งนู้นเลยเพื่อน
แค่นี้ก็ไหว
ปืนระเบิดอะภูมิมันนั้นเก็บเลย
ไม่ผมมีแล้ว
ทางกันหนุกไปเก็บ
เอ๊ะกูเผลอกดลูกกิ้งกลางแล้วแม่งคิวเลือดป่าวะเนี่ย แต่กูลองกดให้พี่เด็ดดิ
กดให้พี่ดิ
ไหนพี่ไหน
ไม่ มันปลาแก๊สใช่ปะ
ไม่ของผมกดปุ๊บเลือดหน้ามันขึ้นจอเลย แต่ลองนะลูกกิ้งกลางเมาส์
อย่าเพิ่งเลยอย่า
มีอยู่
ไหนผม
เพิ่งลองเลย
เอาโอเคมีอยู่สองอัน
มันไม่
เอ้ยกูเจอปืนใหม่ดีปะ
กูเป็นคนสุ่มมาเองอันนั้นอะ
พี่ตาลงไปลั่นก็ได้นะเดี๋ยวผมปาแก๊สให้
กูเหลือครึ่งหลอดนะกูกลัวตาย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลมาเอาปืนสุ่มรอบนี้ดิปืนร้อยเอา100
ว่า
นัด100 นัดไออีกอันนึงใครเล่นปืนมา AK กู อันนั้นโคตรโหดเพื่อนมึงจะเป็นเกตคนที่ยิงโคตรมันโคตรมัน
22นัดเอง
อะไรนะไม่ใช่คนละอันงั้นจบกูโทษทีพลาด
22นัด เว้ยมันเป็นปืนอะไรไม่รู้ดูดิ
แต่ปืนเวล3ปืนโหดอยู่
Fresh ammo coming up.
กูยังไม่เห็นตัวพี่คิงเลย
ไม่บักลองยิงเล่นดูเพื่อนน่าจะปืนแป๊บเดียวตายอันนั้นอะ
โอ้แรงจริง
Final Gate อย่าให้มี damage
อย่าให้ผีเข้าเกต ฆ่าอย่างเดียว
กูไล่ลำได้ปะ
ได้
โอ้ปืนไอ้เหี้ยแม่งเวล3จริงปะเนี่ย
ตอนนี้แม่งง่ายจัด
เวลสามเวลสามแต่ว่ามันแรงแต่ว่ามันยิงไม่ดีเดี๋ยวกูสุ่มให้ใหม่อีกรอบนึงแล้วกูไม่สุ่มแล้ว
ซุ่มเสียตังค์ไหม
เสียตังค์กลัวเสียตังค์ เฮ้ย ยิงตัวร้องในฝั่งมึง
มาเดสัตว์มาเดมาเด
ฝั่งไหนผมไม่เห็นเลย
ไม่มาตายแล้ว
มาดี เดี๋ยวกูไล่ลำเดี๋ยวก็อดไมแฮนเพื่อนบอสมา มาดิแย่งหัวแฮน
ประตูพังนะ
อ๋อมันเป็นปืนลูกซองรัว
เพื่อน
ครับ
ไอ้รั้วพังเห็นปะไอ้ปืนพังเนี่ยข้างล่าง
ผมหาตัว
รั้วซื้อ 50ไปติดฝั่งมึงหน่อยภูมิฝั่งขวามือมึง
ไหนวะพี่
รั้ว50
อยากได้บานว่ะกูจะได้มีความมั่นใจในการเล่นนะฮะ
ต้องกดไปดิ 50ไปโยกแล้วโยกแล้วปะโยกเด็ดแล้วเด็ดมีระเบิดปะเด็ดต้องไปวางฝั่งนู้นให้ด้วย
ได้ได้ได้พี่มีอันหนึง
เพื่อนถ้าเจอพยาบาลบอกกูนะ
ได้ไป
เปลี่ยนปืน
ถ้างั้นผม
เจอระเบิด
กลับได้ไหม
ไอ้นี่นะพี่เอง
รีบบอกเด็ดนะเจอระเบิดรีบบอกเด็ด
เดี๋ยวผมรอบนี้ผมวางไอ้นี่นะ
That's right.
ผมวางไอ้นี่ให้อะไรวะ
เปลี่ยนปืนกลับได้ป่าวะไอ้เหี้ย
เป็นปืนกลับได้
ผมเป็นคนวางกระสุนเอง
แต่ว่าใช้ปืนนั้นไปก่อนก็ได้เดี๋ยวกูสุ่มให้รอบหน้า
มาดิพี่ผมไม่เห็นใครมาเลย
ใช้ MG ดีกว่ามัน360 เมตร
อย่าพึ่ง เฮ้ยรีบไปช่วยกันซื้อรีบไปช่วยกันซื้อ เพื่อน
เพื่อน
ต้องรีบมาเพื่อนต้องรีบมาเพื่อนต้องรีบมาก่อนเงินเพื่อนเยอะเกินมันบริหารยาก
โอเค
เพื่อนฟังนะซื้อ
เฮ้ยผมเจอระเบิดผมเจอระเบิด
เอาให้เด็ดวางไว้ข้างบนตรงกลางเด็ดขึ้นไปตรงกลางแล้ววางไว้ข้างบนก่อนหมายถึงไปวางไอ้ระเบิดไว้ข้างบนก่อน
โอเคพี่
กูซื้อแหละ
ไอ้กล่องเนี้ยผมก็ใช้ได้นะพี่
กูซื้อปืนนะกูซื้อปืนนะ
ซื้ออะไรก็ซื้อได้เลยไอ้ซื้อที่ช็อตไฟฟ้าก่อนซื้อที่ช็อตไฟฟ้าฝั่งใครฝั่งมันขึ้นไปข้างบนรีบขึ้นไปข้างบน50วิ
กระสุน ไม่ผมกดกระสุนไปก่อนนะ
ทัน
อ่ะกูกดกระสุนมาแล้ว
ขึ้นไปข้างบนด่วนเลยรีบขึ้นไปข้างบนด่วนเลย
ซื้อกัน
เดี๋ยวตั้งกระสุนไว้ให้
กูมี 270อ่ะ ช็อตไฟฟ้ากูซื้อ 2อันนะ
เดี๋ยวไม่เก็บมา
Grid is juice.
มีกระสุนนะ
ได้ เด็ดเพื่อนรีบบริหารเงิน
ได้
ไอ้เหี้ยกูเจอ C4
Electric grid activated.
ต้องวางลวดหนามก่อน
เธอต้องวางลูกหนามวางลูกหนามด้วยวางลูกหนามด้วย
Grid is juice.
เรื่องข้างบนมีที่ช็อตไฟฟ้าอีกสักอันปะเดนระเบิดอยู่นี่เบส
มี กูซื้อหมดเลยอะที่
โอเคครับพี่
เดนระเบิดอยู่นี่
ไฟฟ้า
รีบมันคือพยายามวางไว้ข้างบนไว้ให้เพื่อนด้วยนะไอ้ระเบิดฝั่งขวาฝั่งซ้ายมึงอยู่ฝั่งซ้ายนะประจำจุดด้วยประจำจุดกันด้วยประจำจุดกันด้วยเลยลงมาแล้วประจำจุดไอ้ภูมิไปฝั่งซ้ายเลย เดนขึ้นไปฝั่งภูมินะ
มาซื้อรั้ว
ระเบิดอยู่นี่นะเดนพี่เดี๋ยวเคลียร์
โอเคครับพี่
wave นี้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ก็อยากลองปาระเบิดของกูดูอ่ะมันคืออะไรวะ
ยิงเลยเพื่อนลองยิงดูดิ
เดี๋ยวรอมันมาก่อน
ไม่ยิงเลยเด็ดลองยิงอันนึงมันสามอันไม่ใช่เหรอยิงไปเลยลองดู รีบลอง อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ดูดิ
ไปเพื่อนระวัง เดดไปฝั่งซ้ายเดดไปหาภูมิดิเดดไปหาภูมิมาอยู่พี่มันจะโดนยิง
ดูซอมบี้วิทเอ็กโคซีคืออะไรอ่ะ
อ๋อระเบิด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 เย็ดเป็ดเอ้ยเก็บระเบิดเด็ดเก็บระเบิดเล็ดเล่นเพื่อนมาเก็บระเบิดเล็ดเด็ดมาข้างหลังมานี่ก่อน
หยุดยิง
เก็บระเบิดเล็ดข้างหลังเห็นปะ ไม่ขึ้นวะ ไม่ได้ไม่ผ่านหรอกเนี่ย
ได้แค่กระสุน
ต้องให้พี่เดชระเบิดเว้ย
อุ้ยนี่ไง
พี่เดชมี
ระเบิดแล้ว
ไม่หยุดยิงดิหยุดยิง
ใครมีระเบิดในตัวปะ
ไม่มี
ดิหยุดยิงดิ
กูไม่มี
ไม่เราต้องหยุดยิงให้พี่เดชเป็นคนฆ่า
เพื่อนมาดิ เด็ดมาตรงกูเด็ดมาตรงกูมาตรงกู เด็ดมาตรงกูแล้วรอยิงรอปาระเบิด เฮ้ยมันต้องขึ้นดิวะมันไม่ขึ้นได้ไงวะ
ไปตรงผมเยอะพี่เดชมาดิพี่เดช
เฮ้ยฝั่งซ้าย
ปาระเบิดลองด้วย
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ประจำจุดเลยประจำจุดเลยปะ
เก็บเงินไว้เลยกว่า
ไม่ต้องซื้ออีกรอบหนึ่งเพื่อนต้องซื้ออีกรอบหนึ่ง
เงินซื้ออะไรซื้อที่ช็อตเหรอ
ซื้อที่ช็อตไฟฟ้าไอ้รั้วแตกนะภูมิฝั่งมึง
ผมต้องซื้อรถไฟฟ้าต้องให้พี่เดชเป็นคนซื้อ
ซื้อช็อตไฟฟ้าวางไว้ไหนดีวะไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะมันออกมาฝั่งนี้
เฮ้ยตัวร้อง
Grid is juice.
ตัวร้องมาหาใครอะ
ตายแล้วตายแล้ว ต้องช่วยกันวางรั้วผมว่ารั้วไฟฟ้าควรวางเต็มทุก อันเว้ย
ต้องปิดประตูข้างในก่อนด้วยนะไม่มีใครไม่ค่อยปิดประตูกันเลย
ใครมีใครซื้อกล่องกระสุนใหญ่ไหม
ฝั่งผมอ่ะ ฝั่งผมรั้วจบแล้วนะ
ภูมิพื้นไปแล้ว ไอ้ภูมิพื้นไปยัง
ซื้อไปแล้วซื้อไปแล้วฝั่งบ้านผม
โอเค
พยายามลงมาปิดข้างล่างด้วยดิไม่ค่อยมีคนปิดข้างล่างเลย ใครมีC4ในตัวบ้างบ้าดูเช็คเผื่อตัวเองเก็บกันมา
ไม่มีครับ
พยายามปิดประตูกันด้วยซ้ายขวาซ้ายก็ไม่ปิด
เดี๋ยวผมมาไล่ปิดให้อยู่นะ
กูเจอC4แล้ว
ถ้าเจอยาบอกผมด้วยนะเพื่อน
ได้ โอ้ยเฮียเมื่อกี้ระเบิดกูมีปืนระเบิดไอ้เฮียลืมดูไอ้สัตว์
ปืนหนึ่งกูแรงกว่าวะ
ประจำจุดนะประจำจุดมาแล้ว
Fresh ammo coming up.
รอบนี้มันมาเยอะนะ
เราจะมาขวา
รอบนี้มันมาเยอะเลยแหละ
ผมไม่ฝั่งเราไม่ต้องกลัวพี่เดชผมรั้วไฟฟ้าเต็มละ
สวย
มาฝั่งเอ้ยมาฝั่งซ้าย
มาจากซ้ายล่างนะ
อ่านหน่อยดิ special ซอมบี้ด้วยหัว
หาตัวแดงนะอย่าเพิ่งฆ่าตายนะเน้นยิงหัวนะ special อ่ะ
Here they come!
เอากู
ไปคัดคนนึงดิ
โดนกูโดนกูโดนกูโดน
ข้างล่างตัวแดงอยู่ข้างล่าง
ไป
มามันอยู่
เอากูตายเพราะอะไรเนี่ย
ฮะ ฮะ
ผมไม่เห็นพี่เดชนะ
เอ้า ผมตายพี่
อ๋อเด็ด ไม่เด็ดตายตรงไหนต้องเอากล่องเด็ดต้องเอากล่องเด็ด
ตาย ตรงกลางตรงกลางตรงกลางข้างบนไอ้ที่มันเข้ามาข้างในโคตรเยอะเลยข้างบนอะ
อย่างนั้นสวยเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ตายแล้วมันตายเลยเหรอเมื่อกี้ผมชุบ
ไม่เราไม่
เอ้าผมตายไปเลยเว้ยพี่
ได้เขา ผมไม่เห็นล้มเว้ย
เด็ดกล่องเด็ดอยู่ไหนกินเด็ดตายตรงไหนต้องเก็บกล่องเด็ด
นี่ข้างหลังเนี่ยข้างหลัง
พี่เอ้ยผมเจอ pick up supply ตรงผม
นี่เดี๋ยวตายตรงนี้เก็บเดี๋ยวเก็บเดี๋ยว
เก็บแล้ว
ไหน
ได้10 บาท
เออ
ไม่ผมชุบให้ไม่ได้เว้ยเพราะผมไม่เห็นตัว
ไม่เด็ดโดนพิษเด็ดโดนพิษ เด็ดต้องกดตัว E โอ้โหแม่งมากันบาเลย
อ๋อ
ทะลุไหมเนี่ยไอ้เหี้ยในข้างในขวาไม่มีเพื่อน
ลงไปล่าง
ลงเคลียร์ได้ขวา
ได้
ไม่ผ่านอีกเย็ดเป็ดเอ้ย เกิดยังอะเด็ด
เกิดอะไรพี่มาแล้วมาแล้ว
เพื่อนรีบซื้อของก่อนเดี๋ยวกูซื้อสุ่มปืนให้
ได้ระเบิดมาเพิ่มด้วยอันหนึ่งอ่ะวางให้เลย
วางทับไฟฟ้าแบบ
เพราะถ้าผมเห็นนะผมกดชุบได้ทันทีเลย
ไฟฟ้า
หรอใครจะเล่น SMG ปืนโหด
นะ
โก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 
ไปแล้วเอ้ยกูเห็นพี่คิงแล้วกูเห็นพี่คิงแล้ว
ปืนโหดปืนโหดปืนโหด ปืนโหดปืนโหดสองอันเลย
ก็เดินวางไฟฟ้าอยู่เพื่อน กูเจอกล้องอะไรไม่รู้
มา เล่น มาเล่น AK ภูมิตรง เก็บปืนตรงกูตรงนี้เร็ว
Electric grid activated.
มาเล่น AK ภูมิ
กูเจอกล้องอะไรไม่รู้พยาบาล
มาเล่น AK ภูมิก่อน
ไหนเคภูมิอยู่ไหน
ฮัลโหลมาเล่น AK ภูมิตรงนี้นี่ข้างล่างเนี่ยตัวอยู่ตรงกูเนี่ย AK เนี่ย
ซ่อมรั้วได้เด้อ
มึงเล่นปืนอะไรเพื่อนตอนเนี้ย
ปืนอากาศ
งั้นเอาเล่น AK จบเด็ดเล่นปืนอะไรอยู่
AK พี่ AK สองดาว
เอองั้นโอเคงั้นโหดแล้ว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 
ไปซ่อมรั้วกันด้วยนะประเทศไทย
ซ่อมรถกี่บาท50ป่ะ
40ปักรั้วด้วยอ่ะไอ้รั้ว 40 บาทอ่ะกันดีนะ
ได้ เอาข้างบนแล้ว
ประตูอย่าลืมปิดกันประตูอย่าลืมปิดกัน
เมื่อกี้เวลาเมื่อกี้ตัวแดงมาเราต้องไม่รีบฆ่ามันเว้ยค่อยๆยิง
อีกข้างล่างเนี่ย
หัว
I need a med kit. Shit. I need a med kit.
ไฟฟ้า
I need a med kit.
เอ้ยกูใช้กล้องพยาบาลยังไงวะเนี่ย
กดที่สี่ไง
ในกดสี่แล้วมันเป็นเหมือน
Somebody,
ให้เลือกไหนเพื่อนดูเดี๋ยว
patch me up.
ไม่กดมึงไม่มีกล่อง พยาบาลอันนั้นอะดรีนาลีน
Anybody got a med kit?
อ๋อ
Reloading.
ช่วยอะไรอ่ะ
ไปเก็บประจำจุดประจำจุดประจำจุดตายแล้วฟื้น อันนี้อะไรอ่ะ
เติร์ดออ
search ไป search ไป search ไป search กันหน่อยไป search กันหน่อยไป search กันหน่อยคนนึงไปเพื่อนลงไป search
เจอคนแรกอะนะ
ดูคนอื่นฮะ
เลี้ยวซ้ายไปเลย
ขวาบนขวาบน
ข้างบนข้างบนข้างบน
เดี๋ยวขึ้นให้
ขวาบน
ว่าต้องไปช่วยแม่งอีก
เดี๋ยวผมช่วยไปยิงก่อน
โอ้อันสุดท้ายซ้ายอันสุดท้ายซ้ายล่างไปหน่อยไปเลยไปเลยไปเลยเด็ดเหลือน้อยแล้วไป
เดี๋ยวผมไปให้เดี๋ยวผมไปให้
โอเค
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายไฟหลุดภูมิซ้าย
ยิงอยู่ยิงอยู่พี่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไม่ผมมา search ให้อยู่
โอเคโอเคไม่เป็นไร เด็ดพี่ช่วยยิงเสร็จแล้วประจำ
ผม เฮ้ยบอสฝั่งพี่พี่คิง
โอเคโอเค
เฮ้ยทำไมยิงติดไฟด้วยวะ
เก็บกระสุนลูกระเบิดกันด้วยนะแล้วกระสุนระเบิดแรงมาก
Yeah, uh-huh. Who's next?
มาเด่นโดนแด่โดนแด่ เหี้ย เฮ้ยตัวร้อง ตาย
ประตูซ้ายขวาปิดกันด้วยลงไปปิดประตูกันหน่อยไป ปิดประตูซ้ายขวากันหน่อย
ไม่
เฮ้ย
วางรั้ว40ตามจุดเลยนะ
ประตูไม่เปิดเพื่อนประตูไม่เปิด
โยกยังอ่ะ
ผมเก็บเงินไปแล้วดีกว่า
ยัง เก็บเงินเลยเก็บเงินเลยไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว
ผมว่าไหวแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลใครก็ได้คนหนึ่งไม่มีปืนสามลงมาเก็บนี่หน่อย
เฮ้ยบาซูโก้เหรอ
เออไม่มึงต้องใช้มีดเพราะตัวมีดเดี๋ยวให้เดทใช้
กูมีเลื่อยกูมีมีดอยู่ในตัวแรกกับเลื่อยนะเพื่อน
มาพี่มา
ได้
เป็นสองอันเลยให้กูใช้ไหมล่ะบาซูก้าจะเปลี่ยนจากนี้เป็นเอาไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูว่ามึงใช้เรื่อยไปเลย
ผมเองผมเองผมเอง มองไปแล้วบาตุก้า
เปิดตัวแบบ ประตูนี้ไม่เห็นปิดได้เพื่อน ประตูนี้ปิดไม่ได้หรอ
ถ้า บิดไม่ได้ก็ใช่บิดไม่ได้ก็ปล่อยไปเลยเพื่อน เดี๋ยวกูสุ่มปืนให้รอบหนึ่งรอบหน้า
อีพีเตอร์นี่แม่งสไนนี่หว่า
ก็จบแล้วไม่สุ่มละ
โอ้โหพอ up perk ปืนอะแม่งยิงแต่ละตัวตายโคตรไว
เติมสุดแป๊บ
ไม่เจอ C4 เลยเนี่ยเฮ้ย
9 วินะ
ควายไอ้ปืนไอ้ที่นี่กูยังกำเลยไอ้ลูกศรกิ้งเมาส์อะ อย่างเฮียเลย
ของก็พี่เน้นมีดเนี่ย
ดูเดี๋ยวดูนะดูนะดูนะยิงให้ดูหนึ่ง เนี่ย
ไม่ทำอะไร
ไม่รู้ ยิงโง่ๆอ่ะ
wave 10มั้งน่าจะ wave 10ที่เราจะกลับอ่ะ
กลาง machine gun เราไม่มีไม่เป็นไรปล่อยเลยอันนี้
เฮ้ยระเบิดระเบิด
เฮ้ยเพื่อน
บอสมาบอสมา
ซื้อได้นะพี่คิง
ไม่ทันภูมิไม่เชื่อกูอย่าทำกูเคยลองแล้ว
เยอะมาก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 ฝั่งเราเยอะมาก เฮ้ยรั้วแตก
ลำเลยไล่ลำเลยไล่ลำเลยรู้แต่
ไอ้บอส
ไปบอลมาบอลมายิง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 
อุ้ยยิงติดไฟว่ะ
ใครอะมันต้องเป็น perk ของคนคนไหนสักคนน่ะแหละ
มันเป็นเพราะระเบิดพี่เดชต่อไอ้ปืนระเบิด
ไม่ใช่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 สมัยก่อนไม่เป็น
รั้วจะพัง
ตัวพัง
ปืนพังปะมีปืนปะ
Oh, yeah! Racking them up.
พยายามยิงแล้วจะ reload กระสุนแล้วมาเก็บกระสุนเด็ดอะเออ
ไม่กูยิงให้
มันใจนี่เลยเว้ยมันจะ reload กระสุนให้มึงเลย
มาว่ะ ป่านี่ดิไอสัตว์ไอผีเหี้ยมาดิ
เสียงบอสนะเสียงบอสพี่
ไปยิงดิยิงดิ เฮ้ย มันเอากูนะ
บอลตายบอลตาย
ไป
อ๋อไอ้เหี้ยกลางเมาส์มันฉีดให้ตัวเองนี่หว่าแต่กูลองกดค้างดิ
พยายามเดิน
อ๋อ เดี๋ยวใครเจ็บวะพี่ต๊อด
แม่ลองฉีดดิ
อ่ะ
พยายามเดินดู C4 ให้กูด้วยนะ
ได้แค่เลือดอันนี้เลือดเหลือง
ใช่ไงก็
ได้เลือดเหลืองได้แค่เลือดเหลืองแต่มันจะลดลงเรื่อยๆนี่ คือมันใช้เวลาภูมิ คือมันต้องแบบกระทันหันนิดนึงอะ งงปะ
ย้ายปะต้องย้ายปะ
ไม่ต้อง คือมึงต้องแบบถ้าตอนจะตายหรือว่าอะไรเงี้ยฉีดให้ตอนลงไปไล่ลำอะไรแบบเนี้ยมันจะเป็น feel นั้น
จะปิดประตู
อ๋อเหมือนเกาะใช่ปะ
ใช่
เออเออเออดีดีดี
ดีอยู่นะ เฮ้ยเดี๋ยวกูซื้ออะไรดีวะซื้อปืนนะหรือไม่ต้อง
ซื้อ40ซื้อ40กันเยอะ
เหมือนพี่ต๊อดอยากลำอ่ะ
เออมาฉีดให้หน่อย
แต่ถ้าพี่จะตายปุ๊บอะผม ลุกขึ้นเลย
ฮัลโหลปืนโหด AMI โอ้ยเหี้ยแต่ปืนกากอยู่ดีไม่กูไม่ซื้อละใครอยากได้ปืน3ขึ้นมาเอานะกูไม่สุ่มปืนละอยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างมาดูมีสกากับ AMI ลองเก็บแล้วยิงเร็วๆ21 วิ ใครใช้ AK อ่ะใครใช้ปืน3แล้วไม่ต้อง
แล้วสการไม่ดีเหรอ
ลองยิงดูมันมีมัน
เดี๋ยวพี่เอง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 
เหมือนต้องกดคลิกอะมันไม่ auto มั้งอันนั้นอะ
ผมเห็น perk อะถ้าฟาร์มาร์มันเป็น
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
auto เลยนะ
Okay.
ลองดูอ่ะนะปืน3ปืนดีอยู่
โอ้โหไอ้ที่ไอ้ทีมทีละนัดไอ้สัตว์ไม่ทันละแรงมาแล้วด้วย
<laughs>
ต้องเป็น
โอ้
ไม่แต่
auto
ยหวยออก
มันแรงไง
กูสุ่มปืนได้บัตรซบจัดเลย
ที่กูไอ้เหี้ย
macro ไงพี่ตะ